ไอเคครับ
เอ้ยน้าหนูว่าไปเจอถนน หนูมาแล้ว คุณยายคุณยาย
สาธุสาธุลูกเอานั่งนั่งนั่ง
วันนี้คุณยายครูหนูจะมาเล่านิทานเรื่องอะไรให้พวกหนูฟังคะ
ยายมีหลายเรื่อง นี่ไงนิทาน
หนูอยากฟังนิทานเรื่องนี้
เล่มนี้ไม่ใช่นิทาน เล่มนี้ชื่อว่าปฏิรูปประเทศไทยทำประชาธิปไตยให้เป็นจริง หนูรู้ไหมยังมีคนอีกมากที่ไม่เข้าใจว่าการชุมนุม เป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชนตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ
วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ แม่จะพาหนูไปลานพระบรมรูปยาย ยายครูหนูจะไปไหมคะ
ไปสิ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่สนามม้ายายก็ไปมาแล้ว
กีตาร์ก็ไปครับ ผมไปช่วยเก็บขยะครับ ดูแลก็ไปค่ะดูแลไปช่วยแจกส้มตำค่ะหน้าต่างหน้าต่างก็ได้ไปค่ะคนเยอะมากเลยค่ะ
การชุมนุมครั้งนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ประชาธิปไตยคือการออกไปชุมนุม แสดงมวล ใครจะไปบ้างเอ่ยยกมือขึ้น
หนู
โอ้หนูน่ารักกันมากเลยค่ะ
Action วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ออกมาแสดงสิทธิและหน้าที่ทำประชาธิปไตยให้เป็นจริงที่ลานพระบรมรูปทรงม้ามาร่วมเป็นหนึ่งในล้านแล้วพบกันนะคะ